ฮัลโหลครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits กันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมส่ง Zax Xy2 กันอีกเช่นเคย เย้ตบมือน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวผลแสงตื่นทุก skill นะครับ ไม่รีรออะไรเลย คือวันนี้พี่ก็จะรีวิวทุกผลนะครับ ให้น้องๆดู ว่าผลไหนที่ ยังสามารถใช้ได้ในการ PVP นะครับ เริ่มต้นที่ผลแรกนะ พี่จะเล่นเป็นผลแสงนะครับน้องๆ <coughs> skill แรกนะเป็นการ ยิงธนู เปิดดูค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ skill 2นี่ให้กดค้างนะครับน้องๆ เป็นการปล่อยดาบแสง เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะ skill 1พี่จะยิงให้ดู skill ละ2รอบนะครับ อันนี้เป็นปล่อยดาบ แล้ว skill ที่3นี่เป็น skill นี้ warp นะครับ warp ไปตี แต่ว่า skill ที่4ก็จะเป็น skill ดาวตกนะ ซึ่งเป็น ulti แสงโคตรสวยเลยโคตรเฟี้ยวน้องๆ เฟี้ยวเกินนะครับน้องๆทุกคน skill นี้ค่อนข้างที่จะโดนง่ายอยู่นะ ถ้าน้องๆทุกคน ฝึกมาอย่างดี ส่วนอีก skill หนึ่งก็ไม่มีอะไรมากเป็น skill การบิน แต่การบินนี้สามารถ บังคับได้นะครับ มันจะไปตามหน้าจอของเรา แต่ว่าก็บังคับ ไม่อันยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ เดี๋ยวผลต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่เอาเป็นผล ไฟ นี่ไหม เอาผลสั่นสะเทือนนะครับ ในการ PVP ว่า มัน drop damage ลงจะแรงเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวใช้กับมอนตัวนี้นะครับ skill 1โอ้เข้า 2,000 1,700 นี่ก็ถือว่าไม่ได้ drop ลงมากนะครับน้องๆทุกคน ยังไปใช้ในการล่า PVP ได้อยู่นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้โกงเหมือนแต่ก่อนที่เคยไปล่านะครับ ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ เฮ้ย skill เฟี้ยวน้องๆ พี่แนะนำเลย ทำสั่นตื่นทุก awake ดีกว่า มันน่าจะดีกว่าผลแสงนะครับ skill มันก็ ถึงจะ drop damage ลงมันก็ถือว่าตีแรงกว่าผลแสงอยู่นิดนึง หรืออาจจะน้อยกว่าผลแสง ไม่ว่าจะตีแรงหรือตีเร็ว มันอยู่ที่ skill play นะครับ เวลาไป PVP ต่อไปเป็นผล เอาผลไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผลความมืดเอาไว้ทีหลัง ผลไฟ skill สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมาก เป็น skill การบินนะฮะ skill นี้ skill F ไม่มีอะไรมาก ส่วน skill Z นะครับ เป็นการปล่อย ลูกไฟเข้าไปหนึ่งลูกนะฮะ ลูกไฟเล็ก แล้ว skill X นี่ก็เป็นการ ยิงพลังออกไปเป็นพลังไฟนะครับ skill แรกครับเป็นลูกไฟก้อนเล็กๆ ส่วน skill C นี่เป็นการ เอา เดี๋ยวโดนมอนตี skill 2ปล่อยเป็นคลื่นพลังเข้าไปนะฮะ สิทธิ์ของทรงโงกุนะฮะ มาจากดราก้อนบอล อันนี้เป็นบอลเจจีนะฮะ ไม่ใช่ดิ ลูกบอลไฟจักรพรรดิเพลิง skill 3เป็นการที่เข้าไปใกล้ตัวศัตรูแล้วก็ ทำพลังเสาอัคคีซึ่ง มันชื่อว่าอันท่าเสาอัคคีนะครับ ไฟก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ แล้วพี่แนะนำไฟเลยถ้าคนไหนที่ชอบเล่น PVP เพราะไฟตื่นทุก awake awake ตื่นทุก skill นะครับ ไฟ awake ตื่นทุก skill มันไปล่าฆ่าหัวได้ง่ายมากๆเลยน้องๆทุกคน PVP ได้ง่ายมาก ดูดิโคตรสวย โอ้โห ครึ่งหลอด แรงเกิน เฮ้ย เฮ้ย โดน3 skill แตก ไม่ไหวนะ ถือว่าแรงอยู่นะครับ นี่ใช้ได้เลยอ่ะ ต่อไปเป็นผลน้ำแข็งนะครับ เราจะรีวิวให้ดูทุกผลเลย ที่เป็นผลทำตื่นนะ ไม่รู้ว่าน้องๆจะชอบผลไหนก็ ไปทำกันเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้พี่ช่วยแบกดันก็ add พี่เข้าเซิร์ฟวีนะครับ ใครมีเซิร์ฟวีก็ add พี่เข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งชื่อตัวละครไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผลน้ำแข็งก็ skill แรกก็ไม่มีอะไรมาก มันการปล่อยน้ำแข็งออกไปรัวๆ skill 2เป็น อะไรเนี่ย ก้อนน้ำแข็งที่พุ่งไปข้างหน้านะ แต่ skill ที่3ก็เป็น Ice Dragon อาจจะไปเร็วหน่อยนะ skill 4ทำให้เขาติดน้ำแข็ง ส่วน skill นี้ก็เป็น Ice Skate นะครับ skill F เป็น Ice Skate นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ skill Z กันต่อน้องๆ skill นี้สามารถเล็งหาศัตรูได้ skill X ก็จะเป็น คลื่นน้ำแข็ง ไปข้างหน้า ใช่ไหม คลื่นน้ำแข็งหรือกำแพงน้ำแข็ง skill Ice Dragon ก็สามารถเล็งได้นะครับ นี่ แล้วก็ skill V ท่า ulti ใหญ่ combo ต่อไปก็มาถึงผลสุดท้ายที่พี่จะรีวิวคือผล แห่งความมืดนะน้องๆทุกคน บอกว่าเลยว่าผลนี้กับผลน้ำแข็งนี่โอ้โห combo กันโคตรดีเลยผลความมืดกับผลน้ำแข็งตื่น ช่วงนี้พี่เจอบ่อยมากๆเลยนะครับ ในการไปสู้ไล่ล่า PVP ผลแห่งความมืด skill แรกก็เป็น ดาบแห่งความมืด skill ที่2ก็เป็นการดึงดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเรา skill 3เป็นการ ดูดวงกว้างนะครับ แล้ว skill ulti skill V เป็นการ ทำลูกบอลแห่งความมืด แล้วก็ดูดศัตรูเข้ามา ส่วน skill นี้ก็จะเป็นแบบ teleport หน่อย warp นะครับ skill F อะไรพี่ก็จะมาสอน combo ของ skill ผลหนวดดำนะครับ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ combo เก่งขนาดนั้น ก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้าง ถ้าใครไปฝึกมาแบบเก่งๆแล้วนี่ พี่บอกไว้เลยว่า ไม่มีใครชนะได้แน่นอน เริ่มแรกครับ มา นี่การ combo มาแบบนี้นะครับน้องๆทุกคน มาแบบนี้ เอา combo ไม่ติด เดี๋ยวตัวใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าจะ combo นี่พี่แนะนำให้ combo กับหมัด superhuman นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ แรงมากๆด้วย อันนี้พี่เล่นหมัด Dragon Claw ก็เพราะพี่ชอบโดนลุม เวลาไปเซิร์ฟทั่วไป ดูด ใช้ skill 2และ skill 3ตามนะครับ skill 3ตามด้วย skill 1ดูด ระเบิด อ้าว แตะก่อน นะพี่รอ skill พี่ cooldown ก่อนนะ นะครับให้ดู แหมอีกรอบหนึ่ง skill X ก่อน หลังจากนั้น skill C C แล้ว skill V V เสีย skill Z ไอตัวนี้พุ่งกว่านะพี่ใช้ไม่ติด อ๋อไปไหนละ คือเราต้องทำเร็วกว่านี้นะ เราโดดขึ้นไปบนหัวเขาหรือว่าขึ้นไปใช้ skill อันนั้นก่อน skill X ก่อน อ๋อไปไหนวะ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies.
หรือว่าเราเอา combo แบบนี้ก็ได้ง่ายๆเลย
They're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
เอาแบบง่ายๆเลยนะ น้องๆ
You gon' see success in me. You ain't seen the rest.
เราจะเป็นการ
I just wanna be the best at what I know.
เปิด ulti ก่อน นะครับ
Better than the rest, just watch me grow.
ในช่วงนี้พี่ก็
Put me to the test and watch me go.
ฝึกเล่นผลความมืดอยู่เหมือนกัน
This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know.
เปิด ulti
Call me selective with my notes.
หลัง จากที่ศัตรูกำลังโดนดูด
Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though
ใช้ skill 2ไม่ติดแล้ว
Life's tough, try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still
เอาละครับ
for what I love.
skill ก็ประมาณนี้ combo ผลความมืด
Still gonna fight
ซึ่งพี่ก็ไม่ได้เล่นมันหลายวันละ
obsessed and
อาจจะ combo ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
I'm not quite there
เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งก่อน
they'll regret,
ดูดเข้ามาดูดเข้ามา
left, and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
นี่ครับประมาณนี้ เอาละครับน้องๆทุกคนงั้นพี่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบชอบกด like กด share และกด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับ